สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Memory Class ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาไปค้นหาบทเรียนชีวิตจากความทรงจำในอดีต ที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านความท้าทายในปัจจุบันไปได้อย่างเข้าใจ และมีรอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง วันนี้ผมมีเรื่องราวเด็ด ๆ ที่รับรองว่าต้องโดนใจชาววัยทำงานยุค เก้าสิบ อย่างแน่นอน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตในวันนี้มันวุ่นวายเหลือ เกินมีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำเต็มไปหมด จนบางทีก็รู้สึกเหมือนหลงทางอยู่ในเขาวงกตที่มองไม่เห็นทางออก มองไปทางไหนก็มีแต่ความซับซ้ายและความกดดันถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน จนบางครั้งเราก็แอบถอนหายใจเบาๆ แล้วคิดถึงวันเก่าๆ วันที่ชีวิตมันดูง่ายกว่านี้เยอะเลย วันที่ความสุขมันอยู่แค่ปลายจมูก วันที่เสียงหัวเราะดังกว่าเสียงแจ้งเตือน ในหลายวันที่โลกทั้งใบดูเหมือนจะหมุนรอบตัวเราช้ากว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มากนัก วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในห้วงเวลาแห่งความทรงจำอันแสนสดใสในยุค เก้าสิบ ยุคที่ทุกอย่างดูจะเรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความทรงจำที่งานวัด ครับงานวัดในยุคนั้นไม่ใช่แค่สถานที่จัดกิจกรรม แต่เป็นเหมือนโลกอีกใบที่เราได้โปรด ปล่อยความเป็นตัวเอง ได้เรียนรู้ ได้หัวเราะ ได้ร้องไห้ และได้เจอ เรื่องราวที่ไม่คาดฝันมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประสบการณ์ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ ที่ยังคงใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ บทเรียนที่ว่าด้วยเรื่องของการหลงทางครับ ไม่ใช่แค่หลงทางในงานวัดนะ แต่คือการหลงทางในชีวิตที่เราทุกคนต้องเจอ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และผมเชื่อว่าเรื่องราวของผมในวันนี้ จะเป็นเหมือนเข็มทิศเล็ก ๆ ที่จะช่วยนำทางให้คุณค้นพบทางออกในวันที่รู้สึกเคว้งคว้างได้อีกครั้งครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ย้อนกลับไปตอนนั้น ผมยังเป็นเด็กมัธยมปลายตัวกระเปียกที่ชีวิตมีแต่เรื่องเรียน เรื่องเพื่อน และเรื่องเที่ยว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่งานวัดกำลังจะมาถึงหมู่บ้านเราพอดี โอ้โห บรรยากาศในห้องเรียนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อาจารย์สอนอะไรไปก็ไม่เข้าหัวแล้ว เพราะในหัวมีแต่ภาพของชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุนและร้านปาเป้ลอยวนไปมาเต็มไปหมด พวกเราแก๊งเฟินซีประมาณ ห้าสิบ คน นั่งร่วมหัวกันวางแผนอย่างดิบดี ว่าจะไปงานวัดกันวันไหน จะไปเล่นอะไร จะไปกินอะไร จะไปจีบสาวคนไหน โอ๊ย แผนเยอะกว่าแผนการเรียนซะอีกครับ แต่ปัญหาโลกแตกของพวกเราในตอนนั้นก็คือการบ้านครับ อาจารย์สั่งการบ้านมาเป็นภูเขาเลากา แถมยังขู่ว่าถ้าใครไม่เสร็จจะไม่ได้ไปทัศนศึกษา โห เหมือนฟ้าผ่ากลางใจเลยครับ รับงานวัดกับทัศนศึกษาคือสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามพลาดเด็ดขาด พวกเรานั่งถอนหายใจเฮือกใหญ่ มองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่แล้วไอ้ต้นหัวโจกประจำแก๊งก็ตบโต๊ะพาง เฮ้ย พวกเรางานวัดปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะเว้ย การบ้านน่ะค่อยไปลอกไอ้สมชายพรุ่งนี้ก็ได้ เท่านั้นแหละครับ เสียงเฮอลั่นห้องเรียนพวกเราตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็ต้องไปงานวัดให้ได้หนึ่งแม้จะต้องแลกกับการอดนอนทำการบ้าน หรือต้องโดนอาจารย์ดุใน วันรุ่งขึ้นก็ตามทีเถอะ ความตื่นเต้นมันพุ่งพล่านจนเก็บไว้ไม่อยู่แล้วครับ พวกเรานัดแนะกันดิบดี ว่าจะเจอกันหน้าวัดตอนเย็นวันศุกร์ พกเงินไปคนละไม่กี่บาท แต่พกความหวังและความสนุกไปเต็มกระเป๋า คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลยครับ ภาพงานวัดลอยมาเต็มหัว ทั้งเสียงเพลงจากลิเก เสียงตะโกนเรียกแขกจากร้านค้า เสียงเด็กๆ หัวเราะคิกคัก มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายจริง ๆ ครับ มันคือความตื่นเต้นแบบเด็กๆ ที่ไม่เคยมีอะไรมาทดแทนได้เลยในชีวิตวัยผู้ใหญ่ของเราตอนนี้ จริงไหมครับ และแล้ววันศุกร์ที่รอคอยก็มาถึงทันทีที่เลิกเรียน พวกเราก็รีบปั่นจักรยานไปรวมตัวกันที่หน้าวัดอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น ตั้งแต่ยังไม่ก้าวเท้าเข้าไปในงานเลยครับ พอผ่านซุ้มประตูวัดเข้าไปเท่านั้นแหละครับ โอ้ย เหมือนหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย เสียงเพลงลูกทุ่งดังกระหึ่มมาจากเวทีลิเก เสียงตะโกนเรียกแขกคอ นอพ่อค้าแม่ค้าเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน กลิ่นหอมของปลาหมึกย่าง ไก่ย่างและขนมเบื้องลอยมาเตะจมูกไปหมด สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้าละลานตา ทั้งร้านป่าเป้ ร้านโยนห่วง ร้านขายของเล่น ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นยุค เก้าสิบ ที่ดูยังไงก็เชยแหลกในวันนี้ แต่ตอนนั้นคือโคตรเท่ ชิงช้าสวรรค์หมุนเอื่อยๆอยู่บนฟ้า เห็นแสงไฟระยิบระยับไปทั่วทั้งงาน ม้าหมุนก็หมุนวนไปมา พร้อมเสียงเพลงสนุกๆ บรรยากาศมันช่างคึกคัก และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาจริง ๆ ครับ พวกเราเดินเบียดเสียดผู้คนเข้าไปในงานอย่างตื่นเต้น สายตาจับจ้องไปที่ทุกสิ่งอย่างไม่วางตา ทุกอย่างดูน่าสนใจไปหมด จนเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อน อยู่รอบกายจนลืมไปเลยว่าเมื่อเช้ายังต้องนั่งก้มหน้าก้มตาทำการบ้านที่ลอกเพื่อนมาอยู่เลย แต่ท่ามกลางความคึกคักนั้น ผมก็เริ่มรู้สึกถึงความวุ่นวายเล็กๆ น้อยๆ ครับ ผู้คนเยอะแยะไปหมด จนบางทีก็รู้สึกเหมือนตัวเองตัวเล็กนิดเดียว ในงานที่ใหญ่โตมโหฬารแห่งนี้ เสียงตึกทึกครึกโครมทำให้บางครั้งเราก็ต้องตะโกนคุยกัน และเริ่มมีช่วงที่ผม อื่นบางคนเดินนำไปก่อน แล้วเราก็ต้องรีบเดินตามให้ทัน มันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความสนุกสุดเหวี่ยง กับความรู้สึกเล็กๆ ของการเป็นส่วนหนึ่งของความวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่นี้ครับ หลังจากเดินสำรวจงานกันได้สักพัก พวกเราก็ไปหยุดอยู่ที่ร้านป่าเป้ครับ ร้านนี้เป็นร้านยอดฮิตเลยก็ว่าได้ ใครมางานวัดก็ต้องแวะมาลองฝีมือกันหน่อย รางวัลก็ล่อตาล่อใจเสเหลือเกิน ทั้งตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ นาฬิกาปลุกรูปการ์ตูน และขนมแปลกๆ ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ใครปาเข้าเป้าได้เยอะสุดเลี้ยงน้ำแข็งใสไอต้นประกาศกร้าว เท่านั้นล่ะครับ พวกเรา ราก็ตาลุกวาวน้ำแข็งใสในยุคนั้นคือของหวานสุดหรูเลยนะ พวกเราผลัดกันปาเป้าอย่างตั้งใจ แต่ดูเหมือนว่าฝีมือผมจะไม่ได้เรื่องเอาซะเลยครับ ปาไปกี่ดอกก็ไม่เคยเข้าเป้าเลยสักครั้ง ลูกดอกก็กระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง บางทีก็ไปโดนหัวคนข้างๆ จนต้องหันมามองค้อนใส่ ส่วนไอ้ต้นกับไอ้โอ๊ตนี่สิ ครับปาเข้าเป้ากันรัวๆ ได้ตุ๊กตามาคนละตัวสอง ตัวแล้วผมนี่อิจฉาตาร้อนเผาเลยครับ ความรู้สึกในตอนนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องอยากได้ตุ๊กตานะครับ แต่มันคือความรู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้เหมือนเพื่อนวะ ทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่น มันเป็นความหงุดหงิดเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในใจ ความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ที่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล มันทำให้ผมเริ่มรู้สึกท้อแท้ขึ้นมานิดๆครับ ยิ่งเห็นเพื่อน นี่ได้รางวัลกันไปแล้ว ยิ่งทำไร้ความสามารถจริง ๆ มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายๆ กับเวลาที่เราทำงาน แล้วเจออุปสรรคซ้ำๆ จนรู้สึกว่าทำไมมันยากจังวะทำไมคนอื่นทำได้ง่าย ๆ แต่เราทำไม่ได้ แต่ในความท้อแท้นั้นก็ยังมีความหวังเล็กๆ ซ่อนอยู่ ครับผมยังคงพยายามปาเป้าต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องเข้าเป้าบ้างแหละน่าและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของบทเอเรียนสำคัญที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังต่อไป หลังจากที่ผมปาเป้าไปหลายสิบดอก แต่ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนอกจากความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆ พวกเราก็ตกลงกันว่าจะไปหาอะไรกินกันครับ กลิ่นหอมของลูกชิ้นปิ้งกับปลาหมึกย่าง มันเย้ายวนใจซะเหลือเกิน พวกเราเดินเบียดเสียดผู้คนไปเรื่อยๆ คุยกันไป หัวเราะกันไปอย่างสนุกสนาน ผมเดินตามหลังเพื่อนไปติดๆ แต่ด้วยความที่คนมันเยอะมากจริง ๆ ครับ จู่ๆผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมข้างหน้ามันโล่งๆวะ เงยหน้าขึ้นไปมอง อ้าว เพื่อนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย หัวใจผมหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยครับ มองไปทางซ้ายก็มีแต่คนแปลกหน้า มองไปทางขวาก็มีแต่ร้านค้าที่ไม่คุ้นเคย หันหลังกลับไปก็เจอแต่ทะเลคน ผมพยายามตะโกนเรียกชื่อเพื่อน แต่เสียงของผมมันช่างเบาเหลือเกิน เมื่อเทียบกับเสียงอึกทึกครึกโครมของงานวัดความ รู้สึกในตอนนั้นมันเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะครับ จากที่เมื่อกี้ยังหัวเราะคิกคักอยู่ดีๆ ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวกลางทะเลทราย ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจผม เริ่มมองหาทางออก มองหาอะไรที่คุ้นเคย แต่ทุกอย่างมันดูแปลกตาไปหมด หายใจเข้าลึกๆ แล้วพยายามนึกว่าเพื่อนจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง แต่ในหัวมันขาวโพลนไปหมด ภาพงานวัดที่เคยดูสนุกสนาน ตอนนี้กลับกลายเป็นภาพที่น่ากลัวและน่าอึดอัด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเดียวที่หลงทางอยู่ในโลกใบนี้ ในขณะที่คนอื่นๆ ยังคงหัวเราะและสนุกสนานกันอยู่ มันเป็นความรู้สึกผิดเล็ก ๆ ที่ว่าทำไมเราถึงมาหลงทางอยู่คนเดียววะ ไม่เราถึงไม่ระวังให้มากกว่านี้ มันเป็นความรู้สึก survivor's guilt ในแบบฉบับเด็ก ๆ เลยครับ ความรู้สึกที่ว่าทำไมเราถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ในขณะที่คนอื่นยังคงมีความสุขอยู่ ในขณะที่ผมกำลังยืนเคว้งคว้างอยู่กลางฝูงชน น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม อย่างห้ามไม่อยู่ จู่ๆก็มีมือที่อบอุ่นมือหนึ่งมาแตะที่ไหล่ผมเบาๆ ครับผมสะดุ้งเล็กน้อย แล้วหันไปมองเป็นคุณป้าคนหนึ่งครับ คุณป้าแต่งตัวเรียบง่าย ใบหน้าใจดีมีรอยยิ้มอ่อนโยนประดับอยู่บนใบหน้า คุณป้ายื่นขนมเบื้องชิ้นเล็กๆ ให้ผมชิ้นหนึ่ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าหนูเป็นอะไรไปลูก ทำไมมายืนร้องไห้อยู่คนเดียวตรงนี้ ผมเงยหน้ามองคุณป้าด้วยความประหลาดใจปนกับความรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก น้ำเสียงของคุณป้ามันช่างอบอุ่นและเป็นกันเอง เหมือนกับเสียงของคุณยายที่บ้านเลยครับ ผมพยายามกลั้นสะอื้นแล้วเล่าเรื่องที่ผมหลงกับเพื่อนให้คุณป้าฟัง คุณป้าฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็ยิ้มให้ผมอย่างใจดี มีไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวป้าช่วยหาเพื่อนให้ คุณป้าจับมือผมไว้แน่น แล้วพาผมเดินไปที่ร้านค้าของแก ซึ่งเป็นร้านขายของเล่นเล็กๆ อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น คุณป้าให้ผมนั่งรอที่เก้าอี้ แล้วแกก็เดินไปถามคนนู้นคนนี้ ว่าเห็นเด็กกลุ่มนี้ไหม เห็นเพื่อนของผมไหม ผมมองคุณป้าด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูก ในโลกที่ดูเหมือนจะวุ่นวายและกล่าวนี้ยังมีมันเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในความมืดมิดทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาทันที ขนมเบื้องที่คุณป้าให้มาก็อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ ในตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ขนมเบื้อง แต่มันคือความหวังเล็กๆ ที่ทำให้ผมรู้ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว และไม่ว่าเราจะหลงทางไปไกลแค่ไหน ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ขอแค่เรากล้าที่จะบอกว่าเราหลงทาง อ้างก็พอ หลังจากที่ผมนั่งรอคุณป้าอยู่พักใหญ่ จู่ๆก็มีเสียงตะโกนเรียกชื่อผมดังลั่นมาจากไกลๆครับ ไอไอไอเจมส์ ผมเงยหน้าขึ้นไปมอง โอ้ยน้ำตาไหลพรากเลยครับ เพื่อนๆของผมเองครับ พวกมันวิ่งหน้าตาตื่นมาหาผมทันทีที่เห็น ไอ้ต้นรีบวิ่งเข้ามากอดผมแน่น โถเว้ยไอ้เจมส์หายไปไหนมาวะ พวกกูตามหาจนทั่วงานแล้วเนี่ย ผมได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นใหญ่ อยู่ในอ้อมกอดของเพื่อนๆครับ ความรู้สึกในตอนนั้นมันช่างปนเปกันไปหมด ทั้งโล่งใจดีใจและรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนๆต้องเป็นห่วง คุณป้ายิ้มอย่างใจดีแล้วบอกว่าดีแล้วลูก เจอเพื่อนแล้วก็กลับไปสนุกกันนะ ผมยกมือไหว้ขอบคุณคุณป้าอย่างสวยงาม แล้วก็เดินกลับไปหาเพื่อนๆที่ยืนรออยู่ เพื่อนๆเล่าให้ฟังว่าพวกมันก็ตกใจเหมือนกันที่ผมหายไป อันพยายามตามหาผมทุกซอกทุกมุมของงานวัด จนเกือบจะถอดใจแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดหาจนในที่สุด ก็มาเจอผมที่ร้านของคุณป้าพอดี หลังจากที่ความวุ่นวายสงบลง พวกเราก็พากันไปนั่งพักที่มานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดครับ บรรยากาศเงียบสงบขึ้นมาหน่อยทำให้เราได้มีเวลาทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมมองหน้าเพื่อนๆทีละคน แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในมิตรภาพ องค์ร้ายร้ายแค่ไหนขอแค่มีเพื่อนที่ดีอยู่ข้างๆเรา ก็จะผ่านมันไปได้เสมอ มันเป็นบทเรียนง่ายๆ ที่ผมได้เรียนรู้ในวันนั้นครับ บทเรียนที่ว่าด้วยเรื่องของการเชื่อมโยง การที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ การที่เรามีคนที่ห่วงใยเราอยู่เสมอ และการที่เราสามารถพึ่งพาคนอื่นได้ ในวันที่เราอ่อนแอ มันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกครับ และมันทำให้ผมเริ่มมองเห็นทางออกของปัญหาที่ผมเจอในวันนี้ได้ชัดเจนขึ้น หลังจากที่พวกเราปรับอารมณ์กันได้แล้ว ไอ้ต้นก็ชวนไปกินลูกชิ้นปิ้งครับ ไปไปกินลูกชิ้นปิ้งกัน กูเลี้ยงเองเท่านั้นแหละ พวกเราก็ตาลุกวาวอีกครั้ง ลูกชิ้นปิ้งไม้ละบาทในยุคนั้น คือสวรรค์ของเด็กๆเลยนะ พวกเราเดินไปที่ร้านลูกชิ้นปิ้ง ที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วงาน สั่งลูกชิ้นปิ้งคนละหลายๆไม้ แล้วก็พากันไปนั่งกินที่โต๊ะไม้เล็กๆครับ ดังร้านครับ ผมกัดลูกชิ้นปิ้งคำโตๆ รสชาติเผ็ดๆ หวานๆของน้ำจิ้ม มันช่างอร่อยเหลือเกิน อร่อยกว่าลูกชิ้นปิ้งที่ไหนที่เคยกินมาเลยครับ อาจจะเป็นเพราะความรู้สึกโล่งใจที่ได้เจอเพื่อนแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะความรู้สึกซาบซึ้งในมิตรภาพ ที่ทำให้ลูกชิ้นปิ้งไม้ธรรมดาดากลายเป็นอาหารที่วิเศษที่สุดในโลก พวกเรานั่งกินลูกชิ้นปิ้งไปคุยกัน หัวเราะกันไปอย่างสนุกสนาน ไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่ผมหลงทางอีกแล้ว ครับ ทุกคนกลับมาสนุกสนานกับบรรยากาศของงานวัดอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆตัว เห็นผู้คนมากมายที่ยังคงสนุกสนานกับงานวัด เห็นเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข เห็นคู่รักเดินจูงมือกัน มันเป็นภาพที่สวยงามและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา จริงๆครับ ในตอนนั้นผมคิดได้เลยว่าความสุขมันอยู่ที่อยู่ใกล้ตัวไปเพราะมัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับปัญหาใหญ่ๆ ที่ทำให้เราเครียด แต่ถ้าเราลองหยุดพักสักนิด ลองมองหาสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว เราก็จะพบว่าความสุขมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี่เอง มันเป็นบทเรียนที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตครับ บทเรียนที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของความสุขที่เรียบง่าย ความสุขที่ไม่ได้มาจากสิ่ง สิ่งของราคาแพงหรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากช่วงเวลาเล็กๆ ที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้กินในสิ่งที่อร่อย และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันครับ ประสบการณ์การหลงทางในงานวัดครั้งนั้น มันไม่ได้เป็นแค่ความทรงจำวัยเด็กที่น่าตื่นเต้นเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นบทเรียนสำคัญที่ยังคงติดตัวผมมาจนถึงทุกวันนี้ ในวันที่ผมรู้สึกหลงทางในชีวิตการทำงาน รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่ในเขาวงกตที่มองไม่เห็นทางออก ผมมักจะนึกถึงภาพของงานวัดในวันนั้นครับ ผมนึกถึงความรู้สึกกลัวความ รู้สึกโดดเดี่ยวที่ต้องยืนอยู่คนเดียวกลางฝูงชน ผมนึกถึงความใจดีของคุณป้าที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และผมก็นึกถึงความโล่งใจที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้ง และทุกครั้งที่นึกถึง ผมก็จะบอกกับตัวเองเสมอว่า ไม่เป็นไรนะ เจมส์ แกเคยหลงทางในงานวัดมาแล้ว แกยังหาทางออกเจอเลย แล้วทำไมเรื่องแค่นี้ แกจะผ่านมันไปไม่ได้ล่ะ มันเป็นเหมือนพลกังวิเศษที่ทำให้ผมฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งครับ มันสอนให้ผมรู้ว่า ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน เราก็ต้องมีสติ ไม่ว่าเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวแค่ไหน เราก็ต้องกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ และไม่ว่าเราจะล้มเหลวมากี่ครั้ง เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เพราะทุกครั้งที่เราหลงทาง มันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ค้นพบเส้นทางใหม่ๆ และได้เติบโตชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตได้ เรียนรู้ที่จะมองหาความสุขจากสิ่งรอบตัว และได้เรียนรู้ที่จะไม่ท้อถอยเมื่อเจออุปสรรค บทเรียนจากงานวัดในวันนั้นทำให้ผมกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากขึ้น กลายเป็นคนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหา และกลายเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และผมเชื่อว่าคุณเองก็สามารถทำได้เช่นกันครับ คุณจะกำลังหลงทางอยู่ในเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในพลังของความทรงจำดีๆ ที่จะช่วยนำทางคุณไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดเสมอครับ และนี่แหละครับ คือเรื่องราวจาก Memory Class ในวันนี้ที่ผมอยากจะส่งต่อพลังบวก และบทเรียนชีวิตจากความทรงจำในอดีตให้กับทุกคน ผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงวัยไหนกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม ความทรงจำดีๆ ในอดีตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความทรงจำในวัยเด็ก ที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และความจริงใจ มันสามารถเป็นเหมือนพลังวิเศษที่จะช่วยนั้นนำทางคุณให้ก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้เสมอครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่เราหลงทาง นั่นคือโอกาสที่เราจะได้ค้นพบเส้นทางใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมเสมอ เหมือนกับที่ผมได้ค้นพบความหมายของมิตรภาพ ความสำคัญของการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน และคุณค่าของการชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต จากประสบการณ์หลงทางในงานวัดครั้งนั้น วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลืมต่อไปนะ องค์กลับไปทบทวนความทรงจำในอดีตของคุณดูบ้างครับ ว่ามีเรื่องราวไหนบ้างที่เคยสอนบทเรียนสำคัญให้กับคุณ มีเรื่องราวไหนบ้างที่ทำให้คุณยิ้มได้ทุกครั้งที่นึกถึง และมีเรื่องราวไหนบ้างที่ยังคงเป็นเหมือนพลังใจให้คุณก้าวเดินต่อไปในวันนี้ เพราะทุกความทรงจำมีคุณค่า และทุกความทรงจำสามารถเป็นเหมือนเข็มทิศที่จะนำทางคุณไปสู่รุ่งอรุณ เฮงขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักได้รับชมกันเยอะๆ นะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Memory Class ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ และบทเรียนชีวิตจากความทรงจำที่จะช่วยเติมพลังใจให้คุณในทุกๆวัน และถ้าใครมีเรื่องราวความทรงจำในวัยเด็กที่อยากจะแบ่งปัน หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สำหรับวันนี้ Memory Class ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ